สวัสดีครับผม เขาลงรูปแรงมาก
พี่ว่าในโทรศัพท์พี่เอกต้องมีอีก
ใช่
ล่อไงก็ได้ให้เขาออกไปจากตรงนั้น
แล้วเราจะดูของเขา
ขึ้นเร็วขึ้น
อะไร
ไปวันนี้
โอ้ยเปิดไว้ เข้าไปเลย
กระโตก
ได้
สวัสดีค่ะฟอร์เรนเจอร์อีกแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ท่านี้
สวัสดีครับผม ว่าจะยุบรายการไปแล้วดันลงไอจีอีกแล้ว จะยุบรายการนี้ไปแล้วเพราะอะไรเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไม่ยอมรับสักที
แต่ล่า
พอแล้วเนี่ย
challenge อันนี้ไง
2016แล้วเขาลงรูปแรงมาก
ลูกยังไง
จริงจริง
กลับมา
แล้วเขาพี่มา
เอา
เขาพี่มาเขาพี่มา
ใครเป็นพี่ทีมใครเป็นพี่เอก
เอาละแล้วก็แคปชั่นว่า 2016 ของผมกับแฟน อะไร บังทำไม
แล้วรูปนี้คนกดไลค์ 250,000
โอ้ย
รูปที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนแล้วเราจะเชื่อได้ยังไงว่ามีรูปเดียว ดูมือทุกคนดูมือกอดพุงพี่ทับทิมอ่ะ
สุด
คือเคยถามเขาแล้วเขาบอกว่ารูปนี้ AI
โอ้ย
ใช้ตัวไหนอะบอกพี่
พี่ว่าในโทรศัพท์พี่เอกต้องมีอีก
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เขาเข้าสตูหรือยัง
ปุ้ย
แปลว่ายังไม่ตื่น
ถ้าไม่ถึงเวลาถ่ายงาน5 โมงเย็นนะไม่มา
ใช่ step เขาก็จะตื่นมาบ่าย 3ตอนนี้ก็ถึบแล้วนะจากบ่าย 2เป็นบ่าย 3แล้วพี่ทีมอาบน้ำกว่าจะมาสตูคือเรียบร้อยพี่หมีมาพอดี
ใช่
พี่มาพอดีใช่แต่ทีเนี้ยเราจะหารูปจากโทรศัพท์พี่เอกยังไง
เอางี้ดูในคอมก่อนไหม
ผมว่าตอนนี้คนเราไม่เก็บรูปไว้ในคอม
แต่พี่เขาแก่นะ
เอาว่าอย่างนี้เลยพี่ผมไปค้นมาแล้วแกไม่ login IG
เอา
แต่ผมว่ามันยังมีอีก
โลกของเขา
ถูกต้อง
มันจะไปอยู่ที่ไหนได้
นอกจากในคอมพิวเตอร์
เอ้ยดูไปเลย2 เครื่องทั้ง
แล้วพี่เอก
ในห้อง
ไม่เคยปิดคอมนะ
ใช่ใช่
เปิดตลอด login นี่นั่นตลอดเดี๋ยวเรารอลงไปหลักฐานทีเดียว
พี่รู้คืออะไรรู้ป้าบางทีอ่ะเคยลงเฟซสมมติสมัยเขายังเป็นกุ๊กกิ๊กยังไม่ดังนะ เขาลงไว้ทีนี้ปั๊บพอดังกดล็อกให้เห็นแค่คนเดียว คือเขา login ไว้อยู่แล้วเฟซบุ๊กอ่ะ
ผมว่า
จริงจริง
เพลงมาแทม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 
ลงไปเถอะเขาไม่อยู่หรอกคนนั้นอ่ะเพอหนุ่มแอดครีทูบอลหนุ่ม
คบกันก็บอกคบกัน
ทำไมไม่พูด
ไม่คือพี่เอกบอกแล้วเป็นแฟนกัน
ชีวิตมันจะอะไรนักหนา
จริง
น้ำหอมแรงจัดอ่ะ
น้ำหอมใครวะ
อะไร ขึ้นเร็วขึ้น อะไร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  อะไรเมื่อกี้อะไรไม่เห็น
อะไรอะ
อะไร
เขาพูดอะไร แล้ววิ่งไปไหนกันอะอ้าวไม่ทำงานเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
โอ้แล้วพูดไม่เสียงอย่างดัง
ไม่ได้ยินหรอ
ไม่ฟังนะไม่ได้ยินเลยพี่ทิมเงยหน้ามองเงี้ย
เมื่อกี้เขาเห็นแน่ เรามีพิรุธอีกแล้ว
ไม่มีไม่แต่เขาไม่รู้ผมว่าเขาเอาอาหารเที่ยงอยู่
งั้นไกด์ลงไป
ล่อไงก็ได้ให้เขาออกไปจากตรงนั้น
แล้วเราจะดูเขา
ไม่รู้มีอะไรตั้งอยู่นั้นดูหมดโอเค
พี่เอกใช่ปะผมมีเรื่องโลที่จะคุยกับเขา
เอาไปดิ
ไปดิ ไปเลยไปเลย
ไปเพื่อน
ผมว่ามีถ่ายงาน
ไม่มีมีตรงเย็น
ผมรู้แล้วเขาอาศัยจังหวะพนักงานไม่อยู่มาจู่จีกัน
เฮ้ยเอาอยู่เลยนะงานอยู่อย่างเดียว
หรือเขาไม่อาย
ไม่แต่ตอนนี้ไกด์กับทรายลงไปอาจจะเนียนขึ้น
จริง
ไม่เดี๋ยวพอเขาขึ้นมาใช่ไหมเดี๋ยวผมเนียนลงไปไง
โอเค
เติมน้ำแข็ง
เราต้องล้างไว้ล้างไว้
ใช่
ดีดีโอเค
พี่เอกพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยอยู่กันพร้อมหน้าเลย
ไปไหนกันนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ตกใจเมื่อกี้เจอไอ้นี่เจอจิ้งจก
เฮ้ยพี่รู้ไหมเนี่ยมีจิ้งจกอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่แต่พี่หน้าแถวนี้มันไม่ปลอดภัยนะพี่รู้เปล่า
อ้าว
อ๋อแต่ผมจะบอกพี่ว่าเดี๋ยวพี่จะไปดูงานในนี่ไหมงาน Epic Time เห็น
ตรวจงานไกลใช่ไหม
ใช่
ตรวจนะพี่ตรวจนะแต่ว่าตรวจในลิงก์ไง
เฮ้ยไปนั่งด้วยกัน
ส่งมาเป็นลิงก์ก็ได้นะเดี๋ยวพี่จะได้ดูเครื่องนี้พร้อมภาณุเลยไม่งั้นภาณุมันไม่ได้ตรวจอ่ะ
พี่เอกไอ้นี่ครับผมอยากคุยกับพี่เอกเรื่องไอ้นี้ด้วยเรื่องโลที่จะไปถ่ายที่บ้านผมไง
กดแคมป์เหรอ
ใช่
พรุ่งนี้คุยได้ไหมวันนี้เหนื่อยเหนื่อยมากเลย
คุณเพิ่งตื่นคุณเหนื่อยอะไรคุณเอกภาณุ
กายมาผมเหนื่อยพรุ่งนี้ได้ไหมคุยพรุ่งนี้ได้ไหม
เฮ้ยพี่ไปทำอะไรมาแล้ววันนี้ทำไมพี่ตื่นเร็วไม่มาเร็วได้ไง
ลดน้ำหนักช่วงนี้อ้วน
ไม่อ้วนหล่อแล้ว
พี่ทีมันนี่ ข้างนอกมีร้านอาหารเปิดใหม่ชื่อร้านแม่สีครัวคุณแจ่ม แม่สีครัวคุณแจ่ม
ร้านอะไรอ่ะ
นี่ไงพี่สงสัยใช่ไหม
มันเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมผมอยู่ข้าวพอดีเลย
เฮ้ยตอนนี้เลยหรือจะไปตรวจงานก่อนแล้วเราไปกิน
ข้าวกัน
ตอนแบบเที่ยง
ใช่ข้าวแกง
คุณกินข้าวยัง
กินแล้ว
ไม่เป็นไรกินอีกได้
คนไม่เยอะนะผมเคลียร์
ตอนนี้ช่วงนี้คุณผอมไปผมไม่ชอบ
บุฟเฟ่มันไอเนี่ยไม่คุ้ม
มันมีไอ้นี่ด้วยพี่มีน้ำแข็งใสมีบิงซูร้านเปิดใหม่เดี๋ยวขึ้น
แต่ว่าพี่ว่าพี่ต้องตรวจงานก่อนดีกว่าเอาลิงก์มาก่อนดีกว่า
เอากันงั้นพี่ขึ้นไปตรวจผมไหม
ไม่งั้นได้กลับบ้านช้านะ
พี่เอกพี่ทีมขึ้นไปตรวจงานพร้อมกัน
เนี่ยเราบรรยากาศเก่าๆมีผมนั่งมีพี่
แล้วผมก็คอยจด พี่แก้อะไรเอาไหมพี่
เราจะไปดูตรวจข้างบนหรือจะตรวจข้างล่าง
ลงเลย ลงเลยลงเลย
พี่ตรวจงาน
พี่เชื่อใจ
จ๋าโอ้ย
เรา
ไม่เอาลิงก์มาเพราะถ้าเอาลิงก์มาภาณุมันจะตรวจเพราะว่าพี่จะเปิดตรงนี้
คือพี่จะไม่ออกจากตรงนี้เลยว่างั้น
พี่ภาณุไม่ไปอ่ะ
มีแรง
นิดนึงนะพี่
ไม่เป็นไรคุณตัวห่างกันนิดนึง
วันนี้เดินไม่ไหวจริงอ่ะเมื่อยพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยตรวจลงไปก่อน
พี่นี่ไงนานๆทีเราไปนั่งเสพบรรยากาศเก่า
บรรยากาศเก่าๆไงพี่เอกนะ
ๆเฮ้ยลุกแล้วลุกแล้วโอ้โอ้โอ้โห
ไปไง
เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้พี่ก็ได้พี่จะไม่ขึ้นจริงเหรอ
ใช่
นิดนึงนะ
นั่งด้วยกันโอ้โหละอีก
พอน้ำมันซ่าๆเลยดิแบบซีโร่
เอ้าไม่มามันแค่ไกด์กับ
พี่ครับ
อัปเดตอัปเดตอัปเดต
คือเขาสองคนจะไม่ลุกออกจากตรงนั้นเลย
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ตอนแรกนะไอ้ทายชวนพี่เอกคุยนี่แล้วนะคุยเรื่องงานแล้วผมก็เลยบอกพี่ทิมว่าพี่ทิมไปตรวจงานข้างบนไหมเดี๋ยวให้ทายคุยกับพี่เอกเขาบอกไม่ไปอยากนั่งอยู่ข้างล่าง
เขาบอกเขาไม่ไหวแล้วเขาเหนื่อยมากเลยเขาอยากอยู่เฉยๆผมก็เลยบอกคุณทำอะไรคุณเหนื่อยคุณเพิ่งตื่นเขาตื่นเช้าแล้วเขาบอกกายมา
ใช่
หรือว่าทุกคน
ไม่ใช่
หยุดเรียกผม
ไม่ใช่
แม่น้อยใจ
ไม่ใช่ยังไม่พูดอะไรเลย
เขาจะไม่มาทั้งนั้น
ไม่เขาบอกเขาไม่ไหวเขาเหนื่อยมาก
เขาจะอยู่นั้นอย่างเดียวโอ้อย่าตี
ไม่มา
เขาจะไม่ลุกจากตรงนั้น
เขาบอกให้ส่งเป็นลิงก์อย่างเดียว
งั้นเอางี้พลทหารอกไก่ไข่ต้มผม
มาแล้วไปก๊อฟ
นี่แหละพลทหารของพี่
ไปก๊อฟ
ลุกขึ้นมา
เฮ้ย
ฉันไม่เกี่ยว
อันนี้คนไปดิ
ผมไม่เกี่ยว
ไม่เพราะว่าคุณมีอำนาจคุณเป็นหัวหน้าเขา
ไม่ใช่ฟังแผน
ขอพูดหน่อย
แผนอยู่ที่กูใจเย็นเดี๋ยวให้อกไก่ไข่ต้มไปล่อเขาให้พี่แป้งแอบดูโทรศัพท์กับคอมในเมื่อไม่ขึ้นมาเราก็ลงไป
ไม่เดี๋ยวถ้าพี่เจอรูปเด็ดลง Epic Time Official ไปเลย
พลทหารของพี่
ไม่ไปเอาพ็อปก่อน
พี่เตรียมมาเพราะว่าเราอ่ะคิดแผนไว้หลายวันแล้วไง
นี่คืออะไร
อันนี้คือกระเป๋า
ไม่ใช่
ถือไว้อย่างนี้เดิน
ไม่ใช่ อันนี้อะไรครับน้อง
ต้อยโฮมฮัชโฮมฮัชโฮมฮัช
ไม่ได้อันนี้ต้องเป็นผมฮอตโอ้โห
ไม่ใช่ของปลอม
มันคือของ
ของใคร
มันไม่ใช่ของเขาอ่ะไม่ใช่ของชอบอ่ะ
เราได้มาจากตลาดมือสองใช่ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นของแท้ของปลอม
เพราะว่าตอนนี้เขาอินคมฮาร์ดมากถ้าใครพูดนี่เขาสนใจแน่
ใช่
ฝากด้วย
เอาขึ้นมาเลยจะได้นะนี่ข้อหาโจรกรรม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมีอะไรมาให้พี่ดูครับพี่สร้อยอะไรครับ
กลมหาปลอม
เอ้ยพี่ไม่ใช่เดี๋ยวพี่ผมให้พี่เช็คก่อนว่ามันของแท้หรือเปล่า
มันปลอมก๊อฟ
มันปลอม
พี่เห็นเลยปลอมเลยเหรอ
สีไม่ใช่เลย
ดูก่อนนี่คุณมันไปคุยมาจากตลาดนัดมือสอง
สี
ยังไม่ได้ดูมันเอามาโชว์แค่นี้ผมลองให้พี่เช็คอยู่
ไม่ คือมันอาจจะแบบสกปรกนิดนึงแต่ถ้าสมมติว่ามันเช็ดอาจจะของแท้หรือเปล่าพี่
จริงสกปรกกว่านี้
ไหนดูหน่อย
อ๋อไม่ผมเช็ดไปแล้วไงอันนี้เช็ดไปนิดนึง
ให้พี่เอกดูนี่
พี่ลองดู
มันขาวขนาดนี้มันจะแท้ได้ไง
มันเบามาก
ก็เราไปส่องกับแสงแดดหน้าบ้าน
ผมพัดไม่ใช่ห่วงนี้
ไม่ผมเอามาเสริมไม่ผมเอามาเสริมผมมาเติมพี่เอาออกได้
แสงแดดหน้าบ้าน
หลอกมา
เอาผมถามก่อนถ้าผมมันขายได้อะไรพี่
ไม่มีราคา
ไม่ได้
ใช่ถ้ามันของแท้
ของแท้ขายอะไรเส้นนี้
ถ้าเป็นสร้อยแบบกางเกงอย่างนี้ประมาณ300,000
เอางี้ผมขายพี่200,000เอา
2 บาทไม่เอาเลยก๊อฟ
150,000เอา150,000ถ้าของแท้พี่ลองไปเช็คก่อน
ปลอม
มันต้องทำไงนะพี่แบงค์ส่องแดด
ส่องแดดเปล่าต้องไปดูที่แดดเปล่า
เครื่องเงินส่งแดด
ไปดูที่แดดเปล่า
ลองดูก่อนมันระยิบระยับส่องแสงออกมา
มันปลอมมากอ่ะ มันไม่มีเกรดเลยอะก๊อฟคือไม่เนียนเลยอันนี้คือใส่คือรู้เลยว่าปลอมอ่ะ
ก๊อฟโดนหลอก
มันเหมือนไม่ใช่โคมพันด้วยซ้ำมันเหมือนเป็นแบรนด์อื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ถามก่อนได้มาเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณหลักสามเนี่ย
30,000
300
300 300ซื้อมาทำไม
เอ้า
งานมันไม่คมมา
ใช่พี่ผมจะบอกให้ฟังคือสมมติซื้อมาเผื่อจับได้ของแท้เอามาขายราคาเป็นแสนพี่ลองเช็คดูให้ดีก่อนเนี่ยตอนนี้พี่กำลังเช็คแล้วลองไปตากแดดดู
พี่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ไปพานุไปส่งแดดให้น้องสบายใจไป
อันนี้โอมาร์ท ไม่ใช่โคมฮาร์ด
พี่ลองเช็คดู
ก็ยังดีได้มา300มันก็เหมือนสร้อยทั่วไปแหละ
พี่เอาของแท้มาเทียบ
เทียบเลยถูก
เลย
รุ่นนี้ไม่มีของแท้
เอาเส้นอื่นก็ได้ที่เป็นสร้อยโคมฮาร์ดไปดูอยากรู้ว่าเงินแท้มันเป็นยังไงพี่ต้องมาสอนไอ้ก๊อฟ
ถูกต้องครับ
จะได้ดูถูกว่าต่อไป
ก๊อฟต้องรู้ก่อนจะไปซื้ออะไรมาเก็งกำไรก๊อฟต้องมีความรู้ก่อน
จริงครับพี่เอามาให้ผมดูเลยเดี๋ยวนี้
อยากรู้ไปตั้ง300ไม่ได้
ให้ก๊อฟดูเร็ว
อยากดูอะไรสร้อยเหรอ
ไม่ก็ไปส่งแต่ให้น้องสบายใจไป
มันปลอม
ไม่ก็ทำเป็นแบบว่าอุ้ยหรือจะแท้นะอะไรพี่น้องมีความ ส่งแดดไปเขาอยากให้ส่งแดดก็ส่งแดด
ไปดูเร็ว
ปลอมปลอมปลอม
เฮ้ยยังไม่ออกเลย
นิดเดียวนิดเดียว
ดูไปดูเนี่ยสายด้วย
ปลอม
เอ้าไม่มีนาทีก็ไปช่วยดูกันสองคนไปช่วยดูกันสองคนตาดูยังไงแท้
ต้องส่องแดดหรือเปล่าพี่
คุยไปเลยคุยไป
โอเคไหมครับพี่
ไปดูต้นทางคนนึง
วันเกิด
ไม่ใช่ เปิดกล้องทำไม
เราถ่ายรูปเราไปก่อนเร็วหนึ่งรูปไปเร็ว
ถ่ายทำไมอ่ะ
ไม่แล้วเขาก็รู้ดิ
เราจะเอ็กซ์ทำไม ไม่รู้ไปก่อน
เข้ามายัง
เออว่ะ
แล้ว
8 2 8 2 8
8
0 4 0 4ไม่ใช่8 4
โอ้ย
804
เอาไปเลย
อ้าว ทำไม
ปอม
เอ้าคือรู้ว่าปลอมแล้วไม่เอาแล้วอ่ะไม่ทิ้งเลยอ่ะดูดิ
24 2
ลองบล็อกไหม
เฮ้ยอะไร
อะไรมาเนี่ย
เขาไปวางเนี่ย
เอาไปวางไหนบอกว่าหน้าคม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  โยนปืน
จะมาปิดกู
เธอแค่อยากจะใส่โครมฮาร์
สร้อยถ้าใส่เกงอะเริ่มต้นที่300,000
มันเส้นใหญ่กว่านี้เขาจำได้เส้นมันบักเอฟเลยนะ
ผมอยากได้นะสร้อยแบบเป็นกางเกง
สร้อยปลอม
จริงเหรอ
ก๊อฟเอามาให้เช็ค
จริงป่ะ
ใช่
จริงไหม
จริง
พี่แล้วสรุปมีคนมาส่งของให้หนูยัง
ไม่เห็นมี
ไหนอ่ะ
แล้วเราบอกว่าพี่นั่นไหนยังไง
แล้วพี่ที่ไปดูให้หน่อยหน้าบ้านหรือเปล่า
ไม่มีล่าสุดให้พาลูกไปช่วยดูเหรอ
ก็ดูให้หน่อยแก้วตรงนั้นเอง
ไม่มี
ไม่ตั้งใจดูเลย
อะไร
นิดเดียวนิดเดียว
เป็นอะไรกันเนี่ยแต่ละคน อะไรอ่ะ
แม่มายังเฉยๆเธอใส่โคมฮาร์ท ใช่ไหมล่ะคุณไปเร็วไปทางนู้นไป
ไปทำนู้นอะไร ทำอะไรไอ้จะทำอะไรหล่อนเป็นอะไรกัน
เขาไปไหนกันหมดแล้วนี่
เขาอยู่ข้างบนไง
อ้าวเหรอ
แล้วเขาไปทำงานกันเหรอ
ทำสิหนูไงทำงาน
เกิดอะไรขึ้นงง
เฮ้ยเอา ของขวัญมาให้
ฮะ อะไรเบสอะไรของเขาอ่ะ จะเป็นอย่างวะ
อะไรอ่ะ อะไร
ไม่ใช่ หนูบอกพี่เอกว่าพี่เอกไปดูแกให้ดูหน่อยแกก็เดินไปไม่มีนะเบสแล้วพี่ทีบอกว่าเขาจะทำอะไรตรงเนี้ย ไม่วางกำลังจะวางแต่พี่ทีจ้องหนูอยู่เนี่ย แล้วพี่เอกก็เดินไปแก๊ปอะไรไม่เห็นมีตะคนผู้ชาย
ไอไปไม่ช่วยทำไงก็ได้วางโทรศัพท์
เดินลงไปไม่ต้องพูดอะไรเลยแล้วก็วาง เงียบเงียบเลย แล้วก็เดินไปเย้จบแต่อยู่เนี่ยพี่เอกไม่สงสัยหรอกจริง
เขาบอกว่าพวกคุณแปลกกันมากนะเขาพูดแบบนี้กับหนูเมื่อกี้
เขาสองคนก็แปลก ขนาดตากล้องยังแปลกดูมันยืนถ่าย
เอาท่าอยากให้เห็นท่าว่ะอยากให้เห็นท่าอ่ะหันไป
ดูมันสิ
ดูท่ามันดีท่า
แล้วชอบไหมท่า
บางวันก็แต่งตัวเป็นยุงบางวันก็แต่งตัว
จะเป็นให้ได้เลยสัตว์เนี่ย
เป็นคนปกติให้ได้
ผมเข้าใจแล้วมันสนิทกับแมวตัวเดียว
พี่เอกพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมลงมาทีละคนทีละคนวะ เป็นไรเนี่ย
เปล่าก็ไม่มีเหนื่อยไม่มีอะไรทำ
เอ้า
ไม่เช็คหรือเปล่า
อะไรเนี่ยลงมาทีละคนทีละคน
เดินลงไปไม่ต้องพูดอะไรเลยแล้วก็วางเงียบเลย
เนี่ยลงมาทีละคนทีละคน
เดินลงไปไม่ต้องพูดอะไรเลยแล้วก็วางเงียบเลย
เหมือนไม่มีอะไรทำครับก็เลย
แล้วอะไรเนี่ย
อะไร อะไร
ลงมาน้ำไม่ใช่ร้อน
เหมือนในเบสเลยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยลงมาทีละคนแล้วมาคุยอะไรวะ
เดี๋ยวขอเช็ค
ไม่มีอะไรแล้วครับพี่ผมขึ้นไปแล้ว
เอ้า
ไม่มีอะไรแล้ว
ไอ อะไรอ่ะภาณุเกิดอะไรขึ้นงงแล้วไปไหนกันหมดวะเนี่ย
มาแล้วนี่มาพร้อมเรา
อุ้ยวางยัง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เขาว่าอะไรไหม
เราไปลงมากันอะไรกันทีละคนนะ
อะไรนะ
ไม่ลงมากันทำไมวะทีละคน
ตอนวางโทรศัพท์เขาว่าอะไรไหม
ไม่รู้ว่าเห็นมันจะทำแบบนี้ทำนี้ทำนี้
แผนเราสำเร็จแล้ว
เอางี้แผนต่อไปจะต้องถ่วงเวลาเขาให้ได้นานกว่าเดิมมัน
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวโดดดิ
ไม่ถึงตามแล้ว
เหนื่อยไหน
เรียกว่าอายุงานเยอะที่สุดในสตูนี้
ไอ้แก่
ผมขออะไรเขาฟังผมหมด เดี๋ยวผมจะยื้อเวลาให้
โอเค
แล้วจะไม่มีใครอยู่กลางสตูแล้วทุกคนโจรกรรมเต็มที่
โอเค
เดี๋ยวพี่ให้สัญญาณถ้าได้ยินเสียงไก่เมื่อไหร่
เสียงไง โอ้รู้หมดเลย
รู้หมดว่าเขาจะไม่อยู่กลางสตู
โอเคโอเค
พอเล่น
ฝากความหวังพี่
เจอ
อย่าลืมนะพี่
เร็วมามาเปิดประตูเลย
พี่เอกสวัสดีครับพี่ทิมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอจะว่างแป๊บหนึ่งไหมครับพี่
ไม่ว่างเลยอ่ะวันนี้
ว่างให้ผมหน่อยผมขอปรึกษาอะไรครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับพี่
เรื่อง
ส่วนตัวครับพี่
พูดเลย
พูดไม่ได้ครับพี่เด็กฝึกงานเยอะมากเป็นความลับครับพี่
ไม่ใช่เอาสร้อยโคมฮาร์ดมาให้ตัวเลยนะ
สร้อยโคมฮาร์ดไหนพี่อ๋อของไอ้ก๊อฟมันซื้อตลาดมาพี่อย่าไปสนใจ ครึ่งชั่วโมงไม่เกิน
โอ้ย
โอ้พี่ให้ผมหน่อยเถอะแป๊บเดียวแป๊บเดียว โล่งใจมาก เชิญครับพี่
มันเป็นอะไรกันไปหมดวะเนี่ย
เฮ้ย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 อันนี้
อันนี้
อันนี้มันไม่ทำเสียงทีเดียวอ่ะ
ผมโล่งใจมากเชิญครับพี่
เข้ามาเลย
อะไร
เฮ้ยอันนี้
อะไรเออเอ้ยอะไร
โอ้ย
ว่าไม่มีแล้วอันนี้ว่าไม่มีแล้ว
มันปิดประตูแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โทรศัพท์
โอ้ยเปิดไหม เข้าไปเลย
กระโตกอันนี้กินได้
ไม่ได้
คืองี้ครับพี่
ว่า
พอดีพี่เดี๋ยวไม่ใช่ เรียกมาปรึกษา
ก็ฟังไปด้วยเล่นไปด้วยไง
หน้าพี่โอ้โหเข้าเกมแล้วนะ
เดี๋ยวมันเครียด
ไม่ใช่ไม่เครียด
ฮัลโหล
ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่ฟังผมก่อน
มันโทรมาเขาหนึ่งนาที
โอ้โห
ไม่เอา
เปิดคอมพิวเตอร์มาเปิดใครด้านล่างนี่เอ้า
คอมพิวเตอร์มีรหัสผ่าน
คอมพิวเตอร์มีรหัสผ่านจุ๊บ
เอ้า ไม่เข้าอะไรไว้เลย
ใน Google ในด็อกเด็กอะไรต่างๆ
เลยด็อกเด็กมึงเล่นเซิร์ฟไหนวะด็อกเด็ก
ผมปรึกษาว่าผมวางแผนคิดว่าจะ แต่งงานแต่งงานแต่งงาน
ฮะ ทำจริง
ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน เอา
นั่งก่อนนั่งก่อนจังหวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปรึกษาเฉยแบบว่าก็
ปืนสวย
ใช่สวยไม่ใช่พี่
หนูไม่เข้า
ไม่อะไรเลย เขารอบคอบมาก
ได้
ได้ อีเมลเขาน่าจะล็อกไว้นะ
แล้วเข้าจริง
อยากปรึกษาว่าแบบพี่พอมีสถานที่หรืออะไรแนะนำไหม แบบว่าพี่อาจจะรู้จักเจ้าของร้านคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
บ้านสวน
เผื่อได้ราคาพิเศษ
เคยเจ้เคยบอกอยู่ใครจะแต่งงานบอก
จริง
ใช่เหรอ
ใช่เจ้เคยบอกใครจะแต่งงานบอก
อุ้ยแต่เราจะไปรบกวนเขานะพี่นะ
ก็เช่าแกไง
อ๋อ
อันนี้หรือเปล่า พี่ไม่ใช่เขาป่ะ
ปีบุ๋ย
แล้วตอนนั้นอย่างผอมอ่ะปีบุ๋ยกลางทะเล
โอ้โห
เฮ้ยรูปนี้ลงได้เหรอลงไม่ได้รูปนี้โหดมาก
นี่ได้ถ่ายไว้เจอกันดิมดามออฟฟิเชียล
รูปนี้แรงมาก
ประวัติศาสตร์
ให้ตามดูก่อนรูปนี้คือถ้าลงไปอ่ะจะมีแต่คนบอกว่านี่แหละคือแฟนกันของจริง
พี่แป้งให้ดูวิเดียวเท่านั้น
เฮ้ยบอกเลยไม่ธรรมดา
เสียงอะไร
ได้
วะ
เด็กฝึกงานหรือเปล่าพี่
เฮ้ยเสียงมันดังเลยวะ
เด็กฝึกงานหรือเปล่าพี่
ลองเปิดดิไม่ใช่ในฝึกงาน
เด็กฝึกงานพี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เด็กฝึกงาน
ชอบอะไรกันวะ
เขาเล่นเด็ก
มันแปลกๆแล้วเนี่ย
แต่งงานจริงปะเนี่ย
ผมจริง
จริงอะไรสักอย่างแน่ อะไรสักอย่างแน่
ผมว่าอะไรจริง
ไปดูแล้ว
หรือว่า
ไปดู
บ้านแจ้ดีไหมพี่
เฮ้ยเขามาหลอกไปดูดิ
ไปดู
ไปดู
บ้านแจ้
เดี๋ยวนะเขามีอะไรกับเราความ
ไม่มี
แต่สำหรับผมเฉยๆคุณจะค้นอะไรก็ค้นไป
ค้นอะไรผมไม่ได้ค้นเลย
ค้นอะไร
เอาจริงๆนะให้เรา
ผมจะ
เขาเป็นคนรูปลับคุณถามทีม
อะไรกัน คุณทำอะไรกัน อะไรอ่ะ โอ๊ยแม่ทำอะไร ดู อะไรอ่ะ
หล่อได้เร็ว
ผมบอกเลยรูปนี้จะเปลี่ยนวงการ YouTube ไปตลอดกาล
รู้อะไร
บีมือนี่อยู่จริง
อะไร
เขาคงอยากมาดูรูปลับผมเปรยๆว่าเดี๋ยวมีรูปลับต่อไป มาดูแลไม่จริงๆคุณไม่ต้องแบบต่อคิวลงมาแกล้งผมบอกว่าได้พี่อยู่ไหนรูปลับบอกผมจะได้ให้
ขอดูหน่อย
เอาตรงนี้เลย แอร์ดอกมือ
รูปอะไรรูปอะไร จะเห็นไหมอ่ะ
รูปอะไรไม่รู้แต่มีจุ๊บ
อย่างนี้เลยอ่ะไม่แล้วรูปคุณที่ทะเลสองคนนี่คืออะไรหรอ
รูปไหนรูปไหน
รูปคุณที่ทะเลสองคนที่อยู่ในคอมไงที่อยู่ใน Google Drive โฟลเดอร์ Picture แล้วก็เนี่ย
สารมืออย่างนี้เลย แต่รูปคุณใช้ได้นะเมื่อกี้
ไหน
เอาไปขายต่อดีกว่า
ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะทุกคน
เดี๋ยวผมลงรูปมาในโซเชียลเลย ลงมาในไทยดีไหม
ใครอยากดูใครอยากดู
เอาไปเลยพาส
คืออ๋อที่เขาลงมาคือเขาแบบอยากให้เราออกไปข้างนอกแล้วเขามาค้นคอมเรามาค้นมือถือเนี่ยมือถือผมหายไปแล้วเนี่ย
อยู่ที่คุณ
น่าจะเป็นรูปจริงหอมแก้มพี่แน่เลย
ไม่มีค่ะ
ไปกินที่คน
โอเคใครอยากดูรูปก็
ใส่โคมฮัทหน่อย
ร้องเพลงใส่โคมฮัทด้วย
มาใส่โคมฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Timmytime มาให้ครบ10 ล้าน sub เดี๋ยวครั้งหน้ารอดูครับวาเลนไทน์จะมีรูปอะไรหลุดจะมีรูปใครหลุดโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าราคาแล้วตกลงเรื่อยๆเลย
ไปปิดกล้อง เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไหนมึงบอกกระตา
สายพันธุ์ไหน
ไก่คอแห้ง
ยังไง
แต่ผมก็บอกคุณแล้วนะว่าเข้ามาได้เลย
เข้ามาเลย
ไม่ได้ยินเหรอ
อุ้ยพี่ซ้อมไว้ทำยังไง
จะแต่งงานกับ แล้วเย้ ฮัลโหลแพมจานขอแต่งงาน
ของแก้มไหม